อยากมอบความรักนี้จากเราทุกคน ให้ทะเลต้นไม้และสายทาน ให้อยู่บนโลกนี้อีกนานแสนนาน จะดูแลเคียงข้างตลอดไป เพราะเรานั้นเข้าใจ และให้ความสำคัญ จะคงไว้แสนนานด้วยรักจากใจของเรา จะทำด้วยหัวใจเพื่อเมืองไทยที่สวยงาม ให้ทุกอย่างอยู่เป็นเหมือนเก่า ไม่เหนื่อยและไม่หวั่นไหวหากทุกใจมุ่งมั่น ด้วยสัญญาปูนซีเมนต์ไทย
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
오빤 강남스타일. 강남스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 나는 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해. 그런 선어해. 아름다워 사랑스러워.
เมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมา ทางบริษัทปูนซีเมนต์ไทยทุ่งสงจำกัด ได้จัดโครงการคาราวานมอบความสุขให้กับเด็กในชุมชน เนื่องในวันเด็กแห่งชาติของทุกปี ซึ่งในปีนี้นอกจากจะเดินทางไปมอบของขวัญวันเด็กให้กับหน่วยงานต่างๆ ในจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้ว ทางบริษัทปูนซีเมนต์ไทยทุ่งสงจำกัด ก็ได้จัดคาราวานมอบความสุขวันเด็กไปมอบให้กับเด็กในชุมชน และเด็กที่เข้าร่วมกิจกรรมของโรงเรียน ชุมชนรอบโรงงาน เพื่อให้ความสำคัญแก่เด็กที่จะเติบโตขึ้น เป็นพลเมืองที่ดีของสังคม และประเทศชาติต่อไป ภายใต้คำขวัญที่ว่า รักษาวินัย ใฝ่เรียนรู้ เพิ่มพูนปัญญา นำพาไทยสู่อาเซียน
หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน
ห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงาน เจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่คร้าน
แปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาล
ความสำคัญ จะคงไว้แสนนานด้วยรักจากใจของเรา จะทำด้วยหัวใจเพื่อเมืองไทยที่สวยงามให้ทุกอย่างอยู่เป็นเหมือนเก่า ไม่เหนื่อยและไม่หวั่นไหวหากทุกใจมุ่งมั่น ด้วยสัญญาปูนซีเมนต์ไทย และมอบความรักนี้กับเราทุกคน อยู่ด้วยกันบนความเข้าใจ ไม่ว่าเรื่องร้ายๆจะมาเมื่อไหร่ ล้อมดวงใจรวมไว้เป็นหนึ่งเดียว เพราะเรานั้นเข้าใจ และให้ความสำคัญ จับมือก้าวไปด้วยกัน สู่ฝันสู่วันของเรา จะทำด้วยหัวใจเพื่อเมืองไทยที่สวยงามให้ทุกอย่างอยู่เป็นเหมือนเก่า ไม่เหนื่อยและไม่หวั่นไหวหากทุกใจมุ่งมั่น ด้วยสัญญาปูนซีเมนต์ไทย